สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของบีเช่นเคยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเพื่อนบีก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมตัวบีเองถึงเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในรถบ้านนะคะ มากกว่าที่จะใช้ชีวิต อยู่บ้านเฉยๆนะคะ คือหมายถึงว่าซื้อบ้านอยู่กับที่ แล้วทำไมถึงเลือกชีวิตสายนี้มากกว่าสายนั้นนะคะเพื่อนคำถามนี้นะคะเพื่อนบีก็ได้รับคำถามจากคุณสมใจนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องของบีนะคะ แล้วบีก็เคยคิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะทำคอนเทนต์นี้นะคะ แต่ก็คือไม่ได้ทำสักทีจนได้รับคำถามแล้วก็ตั้งสติขึ้นมาได้ว่าต้องทำคอนเทนต์นี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มเล่ากันเลยนะคะเพื่อนเมื่อประมาณ แปดเก้า ปีที่แล้วนะคะบีกับแฟนก็คือเราก็ทำงานปกติทั่วไป คือแฟนบีก็เป็น manager อยู่ที่คลินิกคลินิกหนึ่งที่เมืองบอลเดอร์รัฐโคโลราโดนะคะ ส่วนบีก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารไทย ตื่นเช้ามาเราก็แยกย้ายกันไปทำงาน เลิกงานกลับมากินข้าวดูทีวีแล้วก็นอน ชีวิตของเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ วน loop อยู่แบบเดิมๆ จนทำให้บีกับแฟนรู้สึกได้เลยว่าเราอยากจะหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแต่เราไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ เราทั้งสองคนก็เลยลองหาวิธีลอง search หาข้อมูลอะไรหลายๆ อย่างที่จะ หาทางเดินชีวิต แปลกใหม่นะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรอยู่นอกเหนือจากชีวิตแบบที่เรามีอยู่ณตอนนั้นนะเราก็ไม่รู้หรอก เราก็เลยลองหาข้อมูลดู แล้วเราทั้งสองคนก็จำได้นะคะ ว่ามันเคยมีพวกเอเจนซี่นะคะ ส่งอีเมลเข้ามาหาพวกเรา และอยากจะให้เราทั้งสองคนเดินทาง คือไม่ใช่เราทั้งสองคนคือหมายตัวแฟนอะเพราะว่าสายงานของแฟนเขาสามารถเดินทางทำงานแบบเซ็นสัญญาได้ คือมันเหมาะกับสายงานเขาพอดีนะคะ เขาต้องการที่จะหาพนักงานที่สามารถทำงานแล้วก็ย้ายที่อยู่ได้ทำงานแบบเซ็นสัญญาสามเดือน แล้วก็คือเสร็จหมดสัญญาแล้วคุณก็หางานใหม่อะไรประมาณเนี้ย บีกับแฟนก็เลยค้นหาอีเมลเดิมที่เราเคยได้รับนั่นแหละค่ะเพื่อนก็เลยดูอีเมลอีกทีหนึ่งแล้วก็เลยหันหน้าเข้ามาคุยกันว่าเออลองดูสักตั้งก็ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีพันธะไม่มีลูก แล้วตัวตัวบีกับแฟนตอนนั้นเราก็ไม่ได้ซื้อบ้านซื้ออะไรนะคะ เราอยู่อพาร์ตเมนต์กันมันก็เลยง่ายต่อการตัดสินใจค่ะเพื่อนเราก็ทำการสมัครงานไปนะคะ แล้วก็ทำการซื้อรถบ้านด้วยค่ะเพื่อน รถบ้านคันแรกของบีกับแฟนก็เป็นรถบ้านคันนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะขึ้นให้ดู เป็นรถ Fleetwood นะคะ ประมาณ สามสิบสี่ ฟุต long นะคะ เป็นรถ motorhome แบบสไตล์รถบัสนะคะเพื่อน นั่นแหละคือรถคันแรกของเรา เราซื้อมือสองนะคะเพื่อนก็ไม่ได้ซื้อมือหนึ่ง เพราะว่ารถบ้านของเราราคามันจะตกลงเรื่อยๆทุกปี เราก็ไม่อยากเปลืองเงินณจุดนั้น เราก็เลยตัดสินใจซื้อมือสอง แล้วก็แค่ใช้สำหรับการทำงานเดินทาง แล้วก็กินอยู่แล้วก็นอนแค่นั้นพอนะคะเพื่อน นั่นแหละค่ะคือรถบ้านคันแรกของเรานะคะ เพื่อนๆก็คงจะมีคำถามเลยว่าเออทำไม ถึงเลือกงานแบบเซ็นสัญญามากกว่างานอยู่กับที่บีจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือทำงานอยู่กับที่นะ เราทั้งสองคนมีข้อเปรียบเทียบค่ะ ตรงที่ว่าทำงานอยู่กับที่เราได้เงิน แต่เราเสียภาษีเยอะมาก แต่ถ้าทำงานอยู่แบบเซ็นสัญญานะคะเพื่อนเราได้เงินมากกว่า ถ้าหางานดีๆคุณก็จะได้ประมาณ เงินเดือน พนักงานทำงานปกติ แล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งที่เพื่อนๆที่บีอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือคุณเสียภาษีน้อยมาก แล้วก็ภาษีเขาจะมีข้อยกเว้นเรื่องภาษี แต่เราไม่ได้หลีกเลี่ยงภาษีนะคะ ก็คือเขาจะมีข้อยกเว้นให้เรา แต่ทำให้เราได้เงินมากกว่าที่จะไปเสียภาษีนะคะเพื่อน อันนี้คือข้อดีมากๆเลย คือใครจะไม่เอาบ้างล่ะพูดถึงเนี่ย เลือกงานดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเอเจนซี่ส่งมาให้เราเรารับหมดไม่ไม่เอานะคะ ตรงนั้นเพราะว่าบีกับแฟนก็เคยได้ประสบการณ์แบบนี้มาก่อน เพราะว่างานอ่าทราตอนที่เราเดินทางแรกๆอ่ะเราเคยได้ทำงานกับเอเจนซี่หนึ่งทุกวันนี้เราก็ไม่ไม่กลับไปทำงานกับเขาอีกแล้ว เพราะคิดว่าเขา ให้เงินเราน้อยเกิน แต่ตอนนั้นคือเราเป็นอะไรที่สดใหม่มากๆ เราก็ไม่รู้นะว่ามันต้องได้เงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ตอนนั้นจำได้เลยเขาให้เงินเราประมาณอาทิตย์ละหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญต่ออาทิตย์นะคะ ซึ่งไม่ควรได้แบบนั้นนะคะ เพื่อมันต้องได้มากกว่านั้นนะคะ สายงานของแฟน จนเราได้เรียนรู้ก็คือการการทำงานของเรามันทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆ ได้พูดกับหลายๆเอเจนซี่แล้วก็เราก็ได้รู้ว่าที่จริงอ่ะเราน่าจะได้มากกว่านั้น หลายเท่ามากๆ แล้วทุกวันนี้นะคะ งานแรกที่บีแฟนบีเคยทำนะโรงพยาบาลแรกอ่ะตอนนี้เขาให้ไปแล้วราคาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละสาม สามพัน เจ็ดร้อยเหรียญต่ออาทิตย์ จากที่บีกับแฟนเคยทำงานคือคือให้บีแค่พันห้าต่ออาทิตย์นะคะเพื่อนตอนนี้เราก็รู้เลยว่า มันไม่โอเคมากๆนะคะเพื่อนก็นั่นแหละถ้าเพื่อนๆคิดแล้วก็สนใจที่จะเดินทางสายนี้นะคะแฟนบีทำงานเขาสแกนเอ็กซเรย์ ซี ที แล้วก็ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะหาหาเอเจนซี่ดีๆนะคะเพื่อน ก็พยายามอ่ะอย่า อย่าให้อย่าโดนเขาเอาเปรียบอย่างนี้ดีกว่าเนาะเออบีก็บีไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้มันเอกสงเอกสารอะไรบีไม่ค่อยรู้ แต่บีที่บีรู้ตรงหน้าจุดนี้เพราะว่าบีคุยกับแฟน แต่เรื่องลึกซึ้งกว่านั้นบีไม่รู้จริงๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้อดีอีกหลายๆข้อที่บีอยากจะเล่าก็คือ สมมุติว่าถ้าเราทำงานเกินสามเดือนไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะหยุดงานแล้วก็เราไม่อยากเซ็นสัญญาต่อจะมีปัญหาไหมไม่มีค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไปเที่ยวเราอยากไปเที่ยวอยากหยุดยาวบีเคยหยุดครั้งครั้งหนึ่งที่นานที่สุดในชีวิตที่เดินทางนะสามเดือนค่ะไม่ได้เดือดร้อนใครเลยค่ะเพื่อนเพราะถ้าเราไม่เซ็นสัญญาเราก็จะไม่เป็นพนักงานของใครแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเออเราเที่ยวพอแล้วอยู่กับครอบครัวอิ่มแล้วเราก็กลับไปทำงานนะคะแต่ก็คือก็แค่ส่งอีเมลไปหาเอเจนซี่เขาก็จะส่งงานมาให้เราไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าจะไม่มีงานเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่างานมีเยอะแยะทั่วไปแล้วก็คุณสามารถที่จะเลือกเมืองที่ไป เงินเงินที่คุณอยากได้เลือกโรงพยาบาลที่เราชอบคือคือคุณเลือกได้อะพูดตรงพูดตรงๆไม่ต้องง้อใครเลยเพราะคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าถ้าคุณมีรถบ้านคุณสามารถย้ายที่อยู่ได้ แบบสบายๆอ่ะงานเขาจะวิ่งมาหาคุณเอง แล้วคุณสามารถเลือกราคาตามใจชอบของคุณไปเลย บทสรุปที่บีอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ก็คือทำไมบีถึงเลือกอยู่รถบ้านมากกว่าอยู่บ้านนะคะ หนึ่ง การทำงานแบบได้เงินมากกว่า สองถึงสาม เท่า อาจจะได้มากกว่านั้นถ้าหางานดีๆ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอิสระในสิ่งที่เราเลือกไม่ต้องง้อใคร แล้วก็คือเอ่อการทำงานที่ไม่ต้องเดือดร้อนใคร เดือดร้อนแต่ตัวเอง ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำงานต่อหมดสัญญาแล้ว เราก็สามารถที่จะหยุดนานแค่ไหนก็ได้ แล้วก็คือถ้าอยากทำงานแล้ว แล้วก็คือกลับไปหาเอเจนซี่ส่งอีเมลหาเขา แล้วเขาก็จะส่งงานมาให้เราเลือกค่ะนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกงานค่ะเพื่อนๆถ้าเดินสางสายเดียวกับที่แฟนเป็นที่แฟนบีเป็นสายงานเดียวกับแฟนของบีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลของบีกับแฟนที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในรถบ้านต่อได้นะคะ ถ้าถามว่าบีกับแฟนจะหยุดใช้ชีวิตแบบนี้ไหม ถ้ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตแล้วมันดีกว่าชีวิตแบบนี้ เราก็จะเปลี่ยนแปลงไป เดี๋ยวเราก็จะไปเลือกเดินทางสายอื่นนะคะ แต่ตอนนี้เราทั้งสองคนยังแฮปปี้แล้วก็มีความสุขกับชีวิตแบบนี้อยู่ เราก็ยังอยากที่จะเดินทางแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าอย่างที่บีบอกไปอะอะไรเปลี่ยนแปลงเข้ามาดีๆในชีวิตเราก็จะเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือยัง enjoy life อยู่นะคะ ก็หวังว่าบีตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาฟังบีบ่นสำหรับคลิปนี้บีก็คงขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า